สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาพบกับ Dream service mdf ในงานซ่อมสร้าง DIY เราจะมา DIY ตะขอหิ้วของครับสำหรับรถจักรยานยนต์ของผมเป็นเวฟ110 i นะ อันเก่าของผมผมซื้อมามันเป็นยางครับเพื่อนๆใช้งานได้แป๊บเดียว มันก็หักนะฮะรับน้ำหนักได้ไม่เยอะนะ คือมันไม่เหมาะกับหน้างานของผมนะผมต้องการให้มันรับน้ำหนักได้เยอะก็จะเอาเหล็กเก่าจากเศษเหล็กนี่แหละ เราจะ DIY จากเศษเหล็กครับมา DIY เอาพอดีมีเศษเหล็กทิ้งอยู่นะ อันนี้เป็นเหล็กแผ่นฮะเพื่อนๆหนาประมาณ 5 มิล หนา 5 มิล แล้วก็ความกว้างของมันนะฮะประมาณ1 นิ้วได้ครับเพื่อนๆ ก็เลย เห็นมันทิ้งไว้ก็นำมา DIY นิดหนึ่งนะเผื่อให้มันเกิดประโยชน์ครับเพื่อนๆ ความยาวที่เราตัดเนี่ยเราตัดเอาไม่ยาวนะ ใครอยากได้ยาวสั้นยาวก็เอาความยาวตามต้องการเลยฮะเพื่อนๆ ความยาวที่ผมตัดเนี่ยเกือบ 3 นิ้วได้ฮะเพื่อนๆนะเกือบ 3 นิ้วได้ประมาณ 2 นิ้วกว่านี่แหละฮะ คือเราต้องเผื่อระยะที่เรางอตัวด้วยไง นะฮะพอเรางอเหล็กแล้วเนี่ยมันก็จะพอดีเป๊ะเลยนะ อันนี้ก็ลบคมนิดนึงครับเพื่อนๆ เราทำ mark ไว้นะทำ mark ตัวงอเสร็จแล้วก็เอามาลบคมนะฮะลบคม ลบคมด้วยหินเจียนะฮะอายุการใช้งานหินเจียก็ 10 ปี up แล้วฮะเพื่อนๆโคตรทนฮะรุ่นนี้มาร์คเทคนะ ก็ลบคม เดี๋ยวต่อไปก็จะนำเหล็กนะฮะมางอนะฮะมาพับโดยใช้แก๊สเป่าฮะทำไมถึงใช้แก๊สเป่าก็เพื่อเพิ่มความแม่นยำให้กับตัว งอนะเราต้องการงอตรงไหนเนี่ยเราก็จี้ไฟใส่ตรงนั้นเลย มันก็จะเพิ่มความแม่นยำถ้าหากเราใช้ปากกาคีบแล้วใช้ค้อนตอกเนี่ยความแม่นยำมันไม่เท่าไหร่ครับเพื่อนๆความแม่นยำมันมีโอกาสที่จะบิดเบี้ยวได้นะก็เลยใช้ไอตัวแก๊สช่วยเป่าเพื่อให้เหล็กมันอ่อนนะฮะ แล้วก็จะได้ดัดง่ายๆหน่อยนะ นี่เห็นไหม ผมทำแบบนี้โอ้โหโคตรดัดง่ายเลยครับเพื่อนๆ อันนี้ก็ใช้แก๊สเป่านะฮะ เวลาดัดก็จะดัดง่ายฮะดัดง่าย หลังจากนั้นก็นำไปจุ่มน้ำเพื่อให้มันเย็นนะเพื่อนๆต้องจุ่มน้ำให้มันเย็นก่อนนะ ก่อนที่เราจะเอามาเจียปรับพื้นผิวอีกทีหนึ่งครับเพื่อนๆ หลังจากที่จุ่มน้ำเสร็จแล้วเดี๋ยวก็ต้องมาเจาะรูสว่านนิดนึงนะ เราจะเจาะเอาประมาณ2รูฮะเพื่อนๆ เจาะด้านใต้และด้านบนก็พอนะฮะไม่เจาะหลายรูฮะเพื่อนๆ ก็จะเจาะให้พอดีกับรูน็อตนี่แหละนะ รูน็อตของเราขนาดเท่าไหร่นะก็ต้องเอาตามขนาดของรูน็อตที่ มันติดกับตัวรถฮะเพื่อนๆ ผมเจาะ2รูหลังจากนั้นก็เจียปรับแต่งรบคมนิดนึงและปรับแต่งเจียปรับแต่งพื้นผิวนิดนึงก่อนที่เราจะนำไปพ่นสีครับเพื่อนๆ ผมจะเอาสีดำนะมาพ่นเป็นสีที่มันเหลือใช้ครับเพื่อนๆกระป๋องสเปรย์สีดำมันเหลือใช้เดี๋ยวก็จะเอามาพ่น ปรับแต่งเจียชิ้นงานให้มันเรียบนะฮะเท่าที่จะเรียบได้นะมันจะได้ออกมาสวยๆหน่อยฮะเพื่อนๆก็ใช้หินเจียในการเจียนะ ต่อไปฮะเดี๋ยวเรานำมาขัดอีกอันนี้ผมจะขัดด้วยกระดาษทรายขัดไม้นะฮะขัดด้วยกระดาษทรายขัดไม้ที่มี ความหยาบนิดนึงนะฮะเพื่อให้ ลบคมนะมันยังมีคมอยู่นะผมใช้หินเจียแล้วมันยังมีคมเศษเล็กๆน้อยๆนะฮะเดี๋ยวก็ต้องเนี่ยใช้กระดาษทรายในการปัดออกครับลบคมบอก ต่อไป เดี๋ยวก็จะนำมาพ่นสีครับเป็นสีดำนะ ผมพ่นนะฮะสีดำ พ่นเข้าไปแบบนี้เลย การพ่นก็ทิ้งระยะห่างนะฮะ จากชิ้นงาน กับกระป๋องเนี่ยประมาณ ฟุตหนึ่งนะฮะหรือ30เซนนั่นเองครับเพื่อนๆ ถ้า พ่นใกล้เกินไปเดี๋ยวสีมันจะ เป็นเยิ้มฮะนี่ฮะหลังจากที่พ่นสีเสร็จครับ เราก็ใส่ พ่นสเปรย์ไอตัวแหลกด้วยนะฮะเพื่อให้มันเงาแล้วก็ เพิ่มความแข็งแรงให้กับตัวสีนะด้วยนะครับเพื่อนๆเป็นการเพิ่มเคลือบไปอีกชั้นหนึ่งฮะ แล้วก็ขันใส่ครับก็หาน็อตมาลองนะเป็นน็อตเบอร์12ครับหาเหล็กอะไรก็ได้ที่มันมีนะอันนี้เป็น น็อตที่เหลือใช้เหมือนกันครับเพื่อนๆนะก็ไปหาเอาเศษเหล็กนะตัวไหนที่มันเหลือใช้จับมา DIY หมดเลยครับเพื่อนๆหลังจากที่เรา ยึดน็อตเสร็จนะเอาตึงๆเลยนะน็อตเนี่ยเอาให้มันตึงๆเลยนะ มันจะได้อยู่นะครับจะได้รับน้ำหนักได้ดีนะเนี่ยฮะ เอาของมาห้อยได้สบายเลยเวลาเราไปจ่ายตลาดเนี่ยโอ้โห ผมบอกเลยนะฮะ น้ำหนักเนี่ยไม่ต้องห่วงนะฮะสามารถรับน้ำหนักได้อย่างสบายครับเนี่ยฮะห้อยได้อย่างแบบนี้เลยนะโอ้โห ห้อยได้เยอะด้วยนะเพื่อนๆนะมันรับน้ำหนักได้ดีแล้วก็ห้อยได้เยอะด้วยครับเนี่ยฮะสุดยอดครับสุดยอด ลองเอาไป DIY ดูฮะเพื่อนๆเราบางทีเราไม่ต้องซื้อนะ DIY เอาเองนะเศษเหล็กอยู่บ้านเนี่ยมีก็จับมา DIY ได้เลยนะฮะไม่จำเป็นต้องเป็นเหล็กแผ่นนะเหล็กกลมก็นำมา DIY ได้ครับเอาเพื่อนๆมาดูนะ คือเมื่อก่อนเนี่ยผมใช้ไอตัวพลาสติก แล้วมันเกิดปัญหาคือถ้าหากเราใส่ของหนักจนเกินไปบางทีถึงแม้ตัวพลาสติกยังใหม่ๆอยู่เนี่ยมันก็มีโอกาสหลุดได้นะเพื่อนๆ ผมเจอมากับตัวแล้วทั้งของใหม่และของเก่า ของใหม่ผมใส่ไปประมาณเกือบ4 กิโลนะ ตกหลุมนิดหน่อยโอ้โหหลุดเลยครับเพื่อนๆไอตัวของใหม่เนี่ยพลาสติกแตก แล้วผมก็ซื้อมาอีกอันนึงใช้อีกอันนึงเนี่ยผมก็เลยไม่ได้ใส่ของหนักเท่าไหร่ก็ใช้งานมาหลายปีพอสมควร พอไอตัวพลาสติกมันเริ่มกรอบแล้วเราเอาไปใส่ของที่ประมาณโลนึงนี่แหละผมฉีกไปตกหลุมอีกหักอีกฮะทำให้ของได้รับการเสียหายก็เลย DIY ตัวใหม่ขึ้นมาตัวใหม่ที่ผม DIY ขึ้นมาเนี่ยเป็นเหล็กนะฮะเหล็กเศษเหล็กจากของเหลือใช้ครับเพื่อนๆรูปลักษณ์หน้าตาของมันมีประมาณนี้นะฮะอันนี้ส่วนโค้งมุมด้านข้างนะเมื่อเรามองเข้าไปแล้วเนี่ยด้านข้างของมัน มุมมันจะออกมาประมาณนี้ครับเพื่อนๆอ่ะกล้องไม่โฟกัสซะงั้นแล้วทีเนี้ย เนี่ยก็จะมีประมาณนี้นะฮะ อันนี้คือมุมด้านข้างของมันนะเพื่อนๆ โอ้โห สวยงาม สวยหรูดูไม่จืดเลยฮะ แล้วทีนี้เนี่ย คือถ้าหากเราจะใส่ของหนักเนี่ย ผมแนะนำเลย ได้ประมาณ 5 กิโลเนี่ย ไม่หนักจนเกินไปนะเพื่อนๆ เต็มที่นะ 5 กิโลนะฮะเพื่อนๆ หรือใครอยากใส่ยัดเข้าไปเกือบ 10 โลได้นะ แต่เอาเต็มพิกัดโอเวอร์พิกัดเลย ไม่เกิน 10 กิโลฮะเพื่อนๆนะ ก็เผื่อเอาไว้หน่อยนะ เผื่อเอาไว้ไอตัวเหล็กตัวนี้ผมไม่กลัวมันหักมันอะไรหรอก ผมกลัวไอตัวน็อตเนี่ยนะ กลัวน็อตเนี่ยมันงอนะฮะเพื่อนๆ เพราะไอตัวน็อตมันเล็กนิดเดียวเอง หรือถ้าหากใครอยากให้มันนั่นนี่ก็เราเอาไปตาบเกลียวให้มันใหญ่เป็นน็อต M6 ก็ได้นะ อันนี้มันเป็น M5 เพื่อนๆ M5 ถ้าหากอันนั้นก็ M6 หรือ M8 ก็ได้ เราไปขยายน็อตเอานะ แต่ที่แน่ๆไอตัวนี้แข็งแรงแน่นอนนะฮะ ใส่ 5 กิโลเนี่ยโอ้โหสบายเลยสำหรับเวฟ 110 i นะ เอาไว้หิ้วของนะฮะเพื่อนๆ เอาไว้หิ้วของ ใครที่สนใจก็ DIY เอาเองได้ ถ้าหากมีเครื่องมือนะ มีเครื่องมือ DIY เอาเองได้นะเพื่อนๆนะ